สายตรงงานปลุกกล่องหลักเลยหรือสายซ่อมกล่อง
ครับ
พีเอฟครับ
ครับ
ตั้งแต่ทำมาได้ผ่านมือไปกี่ร้อยใบแล้ว
โอ้ก็ทำมาตั้ง6-7 ปีก็อาจจะเป็นพันใบครับอาจจะไม่ได้นับอะไรเงี้ยแต่ก็น่าจะหลายหลายครับก็หลายอยู่ครับแต่ก็น่าจะเป็นพันใบ
เรียกได้ว่าส่งมาทำทั่วประเทศเลยไหม
ใช่ใช่ก็เป็นตัวแทนส่งมาบางทีก็ลูกค้าส่งมาครับ
เออ
ที่ดูจากช่องทางเนี้ยครับ
เดือนหนึ่งนี่ประมาณสักกี่ใบที่ส่งมาซ่อม
เดือนหนึ่งก็ประมาณ20-30ใบได้ครับ
เรียกได้ว่าเฉลี่ยรายวันละใบเลยนะ
ก็ประมาณวันละใบได้ครับก็จะมีช่างอู่ออกมาซ่อมด้วยงานเราก็คือส่งออกได้เลยไม่ดอง
โอ้ กำลังจะบอกว่างานเราเร่งด่วนทำให้ได้
ใช่ก็รอรับได้เลยครับรอรับกลับบ้านพร้อมเทปได้เลยครับ
เออ
ใช่ครับ
ปัญหาที่เจอในการซ่อมกล่องแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะประเภทไหนยังไงครับงานยากงานง่าย
ก็ถ้าเป็นงานอู่ก็จะเป็นกล่องหลับแล้วก็จะเป็นรถสตาร์ทไม่ติดติดอีโมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะมีถ้าเป็นลูกค้าก็จะมีแบบน้ำท่วมบ้างอะไรเงี้ย แต่งานน้ำท่วมก็จะซ่อมยาก กว่างานที่ว่ากล่องลับแล้วก็พวกช็อตอิเล็กทรอนิกส์ภายในอย่างเงี้ยครับ
ราคาเริ่มต้นแต่เท่าไหร่ฮะในการซ่อม
1,500ถึง2,500ครับ rate นี้
สตาร์ทที่ 1,500และประเภทว่าถ้าซ่อมไม่ได้อะมีไหม
สตาร์ทที่1,500 ก็มีนะครับเช่นน้ำท่วมก็อย่างใบเนี้ย ก็จะเนี่ยน้ำท่วมเป็นกล่องรีโวไออาร์
อ่าฮะครับ
อันนี้น้ำท่วมมา ซ่อมได้แต่ก็คือมันไม่จบหรอกครับ เพราะอุปกรณ์ขาอิเล็กทรอนิกส์มันผุหมดแล้ว <coughs> ครับก็จะเป็นอย่างนั้นไปซื้อใหม่ดีกว่า ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ